If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
สวัสดีค่ะวันนี้น้องโฟจะมารีวิว มอเตอร์ไซค์จิ๋วมีราง
เย้มอเตอร์ไซค์จิ๋วมีลานไหนหน้าตาเป็นยังไง ไหนให้เพื่อนๆดูก่อน นี่นะป๊าป๊าซื้อยกแผงมาเลยอะ่ะ สามารถวิ่งได้ไหมลูก วิ่งได้เหรอ
วิ่งได้
เดี๋ยวให้น้องโฟนเล่นให้ดูนะ
มีขาตั้งด้วย
มีขาตั้งด้วยอ่ะน้องโฟนบอกมีขาตั้งนะ โอเคไรยังไงน้องโฟนก็ฝากกดติดตาม
ติดตามช่อง Phonestory ด้วยนะคะ
ค่ะเป็นไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวให้น้องรีวิวให้ชมกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ แผงเนี้ยซื้อมาทั้งหมดเลยนะ100เดียวนะ
100 บาท
100ก็หารเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ8 บาทกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะ โอเค เดี๋ยวให้น้องโฟนแกะให้ดูดีกว่า มีสีอะไรมั่งดีกว่าเอาในแผงก่อนที่เราซื้อมาเนี่ย
มีสีเขียว
ชี้ให้เพื่อนดูหน่อย
มีสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีฟ้า
โอเคก็จะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวให้น้องโฟนแกะให้ดูดีกว่านะ ไหนแกะมาดูสิ ไหนขอดูหน่อย โอ้ยคันจิ๋วเดียวเองอะ ไหนน้องโฟนตั้งได้ไหมตั้งให้เพื่อนๆดู ไหน โอ้คันเล็กมากเลยอะ มีขาตั้งด้วยอะ มีขาตั้งด้วยนะ เนี่ย มีขาตั้งด้วย นี่นะ นี่นะ มีขาตั้งด้วยไหนลองเล่นให้เพื่อนๆดูซิทำไง เล่นยังไงมั่ง เวลาเล่นน่ะ เวลาเล่นทำไง อ๋อใช้เข็นเอา ใช้เข็นนะครับ อย่างนี้อย่างนี้ เฮ้ยวิ่งได้จริงๆด้วย ไหนไหนลองเข็นไหมสิเข็นไหมเข็นไหม เฮ้ยตกเอาใหม่เอาใหม่เข็นมาตรงนี้ เข็นมาสิ เข็นมาตรงกล้อง มันวิ่งได้จริงๆนะครับเนี่ย แล้วมันยกล้อไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยยกล้อ เห็นไหมเมื่อกี้ยกล้อไหนเอาใหม่เอาใหม่ยกล้อไง เราต้องเข็นแรงๆนะ เอาไม่ยกแล้วอ่ะ
อ๋อ ต้องทำอย่างนั้นหรือเปล่า
เอาใหม่ โอ้ยกล้อด้วย ยกล้อด้วยอ่ะ
มันเลี้ยวได้ด้วย
เลี้ยวได้เหรอไหนลองวิ่งทางข้างล่างได้ไหมจะได้รู้ว่ามันไกลป่ะมันวิ่งได้ไกลป่ะลองไปวิ่งข้างล่างนู้นดู
ไม่ได้ อ่ะ
เดี๋ยวให้น้องโฟนขับมานะดูซิว่าจะแรงขนาดไหนครับ โอ้โหแรงเลยเดี๋ยวป๊าเข็นยกล้อไปให้นะนี่ อุ้ยคว่ำ เฮ้ยคว่ำ
แรงเกินนะ
ไม่ได้นะยกล้ออย่างนี้
แต่มันเลี้ยวนะ
อ่ะ โอเคก็วิ่งได้จริงๆด้วยนะ ไหนให้เล่นให้เพื่อนๆดูอีกทีดิ นี่ยกล้อไปตกเลย นี่ มียกล้อให้อีก วิ่งเร็วมากเลยค่ะเนี่ย ไหนโฟนลองเข็นให้ยกล้อสิ
คันสีเขียวมาดูดีกว่า
นี่นะครับ ได้แล้วนะโฟนแกะมาดูก็น้องโฟนขอมาหลายรอบแล้วนะป้าก็ไม่รู้ว่าไอ้รถอย่างเงี้ยมันคืออะไรนะก็เลยลองสั่งมาดูนะคันมันเล็กมากเลยครับ
แต่หนูงงมากเลยคันสีเขียวมีเบาะด้วย
เดี๋ยวลองให้โฟนแกะมาดูคันสีเขียว
สีเขียวมีเบาะด้วย
เนี่ยมันจะมีขาตั้งอยู่ข้างล่างตรงนี้นะ
แต่มันเล็กมากตอนแรกเล่นไปเล่นมาก็เพิ่งเห็น
เล็กๆใช่มันเล็กมากเลย แล้วก็มียางล้อเป็นยางเนอะข้างหลังเนี่ยข้างหน้าไม่ใช่ยางนะเป็นพลาสติกนะครับตั้งได้ นะครับ นี่ก็เป็นสีเขียวนะ นี่ล้อโฟนบอกล้อไม่เหมือนกันนะตรงนี้
ล้อไม่เหมือนกัน
ล้อมันใหญ่กว่าเนาะเฮ้ยนี่เป็นรถบิ๊กไบค์หรือเปล่า แล้วก็มีขาตั้งเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวให้น้องโฟนลองเข็นให้ดูซิว่ามันวิ่งแรงไหม อุ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย ไหนลองวิ่งดูอีกทีสิ
อยากรู้ว่าคันไหนจะไกลกว่ากัน
ลองดู
เอา
<laughs> อุ้ยคันนี้แรงมากเลยอ่ะ ดูดิ
ก็มันคันใหม่ไง
อุ้ยแรงมากเลยดูดิ แรงมากเลยอ่ะคันนี้
หนูว่าความเร็วไม่เท่ากันไหมแต่ละสีหนูว่าสีแดงน่าจะเร็วสุด
เนี่ย
แต่มันคันเดียวกันเลย
ใช่มันจะคนละลายเนาะ สีของสีฟ้า สีฟ้าเหมือนลานจะอ่อนกว่าเนาะ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้ารถมอเตอร์ไซค์จิ๋วนะครับมีลานนะนี่ครับแบบนี้เนาะนี่นะซื้อยกแผงมาเลย นะก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองดูนะครับสำหรับน้องๆนะที่แบบว่า กำลังหาซื้อรถแบบนี้อยู่นะนี่ครับเอามารีวิวให้ชมกันนะยังไงน้องโฟนนะครับ <laughs> ขาตั้งหักมันใส่ได้มันใส่ได้
มันหลวมมากเนี้ย
มันหลวมนะ โอเคละสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊ากับน้องโฟนก็ต้อง
ขอลาไปก่อนนะคร
ครัับอย่าลืมฝาก
บ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Phonestory ด้วยนะครับ
ครับโอเคก็จะประมาณนี้นะยังไงให้ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะนี่สำหรับอันนี้นะ รถไขลานนะสนุกไปเลยอ่ะ นี่ครับโอเค
ยังไม่ทันเข็นเลย
บ๊ายบาย
Don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being.